ที่เห็นลูกกลับมา แล้วก็ความศรัทธายังมั่นคง แม้แต่การที่เรียกว่าไม่ได้มา ไม่ได้มาหาแม่ เราก็ไม่ได้มาทำพิธีอะไรอะ เหมือนกับการที่เราทำไป มันเหมือนกับการที่เราทำโดยที่เราอาจจะ รู้เท่าไม่ถึงการณ์ หรือว่าขาดสติ หรือว่าเราอาจจะมีสังคมที่ไม่เข้าใจ ใช่ไหม ในสิ่งที่เราทำไปในอดีตอะ ไม่ว่าจะเป็นการรับองค์ อาการสั่น ๆ ๆ ที่ลูกเคยเป็นอะ จำได้ไหม แล้วคนรอบข้างหรือว่าใครอาจจะยอมรับไม่ได้ ใช่ไหม
ก็ด้วยแต่แต่ว่าหนูก็ไม่ได้แบบละเลยตรงนั้นนะแต่ก็คือเอาที่แบบว่าเราสะดวกอ่าสบายใจแต่ก็คือการไหว้บูชาอะไรเงี้ยหนูศรัทธาอยู่แล้วไงแต่ก็ไม่ได้แบบ
เออๆสบายใจ เออ ก็ยังไหว้อยู่เป็นปกติ
ไม่ได้แบบเออเขาเรียกว่าไงนะ
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ลบหลู่
ไม่ไม่ได้ลบคือ
ไม่ได้ไม่ได้เลิกศรัทธา
ไม่ได้ ใช่
เหมือนกับว่า
คือหนูก็มั่นใจเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนูมั่นใจในตรงเนี้ยในความมั่นคงแต่ว่า
มั่นคง เออ
เราก็แค่เอาแบบเหมือนแบบคนละครึ่งทางอ่ะฉันก็ใช้ชีวิตใน
เออ เออ อันนี้ก็คือเป็นวิทยาทานนะว่า ลูกก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่า เป็นศิษย์แม่ที่เคยมาถวายพานครู เคยมาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม แล้วตอนนั้นแม่ก็มองว่าหลาย ๆ คนบางทีพอด้วย ด้วยวัย ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เรายังต้อง
อ่า
ดื่ม เรายังต้องเที่ยว เรายังต้องกิน อย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม มันก็เลยกลัวว่าเราทำไม่ได้ อย่างเงี้ย ใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ด้วยด้วยก็ยังมีความ
หลายๆประการ วันนี้แม่ดีใจที่ได้ ได้กลับมา แล้วก็ยังศรัทธาแม่ใช่ไหม ยังเคารพแม่ใช่ไหม
ก็ชวนบทสวดมนต์ก็ยังอยู่ก็สวดอยู่ตลอด
สวดสวดอยู่ทุกวัน
สวดบทบูชาที่ให้ไป
ใช้ ใช้
ค่ะ
ใช่ไหม
เล่มนั้นที่ให้ไป
สาธุนะลูก หลายปีแล้วเนาะ กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็
ไม่ต่ำ
ห้า
คงไม่ต่ำกว่าห้าปี
กว่าห้าปี
หกปีแล้วมั้งเนาะ ที่ไม่ได้มาเนาะ
เกินเกิน
แม่ยังจำได้เลยอะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วหัวใจลูกก็ยังนึกถึงแม่อยู่ใช่ปะ
ค่ะ
ถึงได้ก้าวเข้ามาตรงนี้ได้
ก็ จะมาก็ยังกังวล
คือผ่านผ่านก็ยกมือไหว้แต่ก็คือแบบบางที
ก็มีความกลัว
กลัวอะไรอะ
มัน
ก็ก็กลัวเพราะว่าแบบเหมือนกับสถานที่แบบ
ใหญ่ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นหนูก็กลัวแบบ
เออ จากตอนแรกลูกมาแม่
ความ
ตอนมาเป็นลูกศิษย์แม่ตอนนั้นแรกๆก็คือยัง
ใช่
ยังห้องเดียวยังเล็กๆใช่ปะ
ใช่
แล้วพอ
ดี เราทำตัวไม่ถูกว่าจะยังไง <laughs> ก็แบบ
เรียน กลัวทำตัวไม่ถูก <laughs> อ่ะแล้วก็มาเห็นแม่เมื่อกี้เนี้ยน้ำตาจะไหล แล้วแม่ก็ไม่ได้
ก็
เอ้า แม่ก็จำได้อะ เอ้า เรียกชื่อถูกด้วย รู้สึกยังไง
ก็ก็ก็กังวลว่าแบบ คือมีความกังวลแหละเพราะว่าแบบก็มีคนมาเยอะ
เออ
เยอะ
<laughs> มาที่นี่เยอะแล้วก็
หลายหลายคนหลาย
กลัวว่าเพราะเราก็ไม่ได้มานาน
มากันเยอะแยะ
อ๋อ มันก็เป็นธรรมดาแล้ว
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือโควิดก็คือซาลงแล้วก็ไม่ค่อยได้เปิดรับ แล้วก็ใช่ป่ะ เหมือนกับลูกรู้ภาวะของ บ้านเมืองทุกอย่างอะเนาะไม่ค่อยได้เป็นปกติ
ตอนเห็น ตอนเห็นข่าวก็ตกใจเหมือนกัน
เหรอ
ไม่ตกใจ
เราเชื่อไหมเรารู้สึกยังไง
ก็ดูนะอ่ะแล้วก็ ตรงก็เคยเหมือนเป็นบททดสอบหรือเปล่าก็ไม่รู้เหรอว่าทุกสิ่งอย่างแต่หนูว่า
เออ อ่าอ่าอ่า
งงว่าทำไมถึงถึงไปเกิด
ล้วนแล้วแต่ว่า ความจริงก็ต้องคือประมาณ
เออเข้าใจไหมลูกนะเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างนะ
ไม่ มันแล้วแต่มุมมองของคน
มุมมองอ่ะมันไม่มีแบบว่าคนที่เอาไปโจมตีว่าร้ายก็คือในมุมที่เขาไม่เข้าใจ
ทำไมถึงถึงไปไปไปเกิดกับดันด้าอะไรเงี้ยทำไมถึงถึงต้องไปถึงอยู่ตรงตรงนะตรงนั้นจะต้องมานั่ง
เออ ถึง ถึงจะเข้าใจ
คุยหรือว่าสอบถามกันอะไรอย่างนั้นมันมันก็ไม่น่าถึงจะขนาดนั้น
เออ ใช่ไหม ไปถึงจุด
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูถามแต่เดี๋ยวขอพรจากแม่แล้วก็ลองถามแม่ดูก่อนพอดีหนูอยากไปไหว้ที่อะไรนะ
ที่วัดแขก
มันจะมี